วันนี้ผมกลับมาใน Squid Game ในหมายเลข 228 ใน map นี้นั้นมันมีบางอย่างที่ไม่ใช่ Front Man ไม่ใช่การ์ด แต่เป็น teleport gun ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมครับว่า teleport gun ไว้ทำอะไร super teleport อันนี้วิ่งเร็วขึ้น run faster เอามาด้วย 400 Robux ไม่ใช่การ์ดไม่ใช่ front โอ้โหวิ่งเร็วจริงครับ ไม่ใช่การ์ดไม่ใช่ Front Man แต่ว่าเป็น teleporter forever ด้วยอยู่ตลอดนี่คือ teleport เงินรางวัลจะไปไหนในเมื่อเรามีอุปกรณ์ขนาดนี้ <laughs> หยิบเงินรางวัลกลับบ้านเลยก็ได้ครับ จะแข่งอยู่ทำไม เฮ้ยทำไม warp อยู่กับที่ เอา เดี๋ยว เดี๋ยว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  <laughs> เอ โอ้ ทำไมมัน warp ไม่ไปเมื่อกี้ โอ้ มาเกมนี้เลยเหรอกิงแล้วมากองมาแกง เหลือแค่ไม่กี่คนแล้วอ่ะ คนหมดเร็วจังผมวิ่งเร็วแน่นอน เอาละครับเอาละครับกี่คนครับ กี่คน3คนใช่ไหม อ้าวอ๋อ1คนเหรออ๋อ1คนแย่งห้องกัน <laughs> ผมวิ่งเร็วอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เพื่อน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  เฮ้ยทำไมเขาได้2คน ทำไมเขาไม่ได้2คนอ่ะเราจะโดนไหมเราจะโดนไหม เราจะโดนไหม ยังรอดยังรอดโอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ปุ๊บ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 มันไม่ไปข้างหน้า รอทุกคนรอทุกคน ผ่านแล้ว โอเคครับอยู่ให้นานที่สุดจนกว่าเพื่อนจะอ๋อมัน Fall Guy Fall Guy Fall Guy เราวิ่งเร็วอยู่แล้วไม่ต้องห่วง <laughs> ข้างล่างร่วงไปหมดแล้วเราวิ่งเล่นข้างบนได้เลยครับผม วิ่งเล่นๆเลยครับข้างบนเนี่ย วิ่งไปเลยครับกระโดดเล่นก็ได้ครับ วิ่งได้ทั้งวันครับ เดี๋ยวนะไปตัดทางเพื่อนก่อนเพื่อน ตัดทางเพื่อนนิดนึง เฮ้เพื่อนเพื่อนเพื่อน <laughs> ล่วง ไม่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  ตัดตัดตัด ตัดทางตัดทางเย้ เหลือ4คนเหลือ4คนต่อไปคือ แท็กอ้าวแต่ผมวาร์ปได้เอาผมเป็นเหรอปุ๊บ เดี๋ยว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 เอาเพื่อนเอาไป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  เพื่อนอยู่ตรงนู้น อยู่ไกลๆอยู่ไกลๆ อยู่ไกลๆไว้อยู่ไกลๆไว้ เพื่อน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 ปุ๊บ teleport ได้แล้ว เพื่อนงงเพื่อนงง เพื่อนงงเพื่อนมานี่เร็วเพื่อนมานี่เร็ว เพื่อนมานี่เร็วเพื่อนมานี่เร็ว เพื่อนมานี่เร็วเพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา เรียบร้อยโถเพื่อนน่าสงสาร ยังไม่จบยังไม่จบยังมีอีกยังมีอีกเอาผมไปอีกแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่บนอยู่บน ปุ๊บไม่โดนอ๋อโดนครับ เพื่อนมาเพื่อนมา เล่นกันไปเลยนะ เล่นกันไปเลยนะเพื่อนต้องหาว่าผมโกงแน่เลย ใช่แล้ว ใช่แล้ว เพื่อนจะดักเพื่อนจะดัก หลบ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 ไปนู้นไปนู้น ยังไงยังไงเพื่อนอีก10 วิอีก10 วิเพื่อนมาเร็วเพื่อนมาเร็ว เพื่อนมาเร็วเพื่อนมาเร็ว ตั้งแต่มี teleport นี่ผมไม่ต้องห่วงเลยครับชนะทุกเกม final game อะไร คนหมดแล้วนะ แข่งกับใครอีกอะยังต้องแข่งอีกเหรอ3 1 3 1 2 3 1โอ้โห วับได้วับได้3 1คือตรงนี้แล้ว1 2 3 3 1แล้วก็อะไรนะ3ใช่ไหม1 2 3แล้วก็1โอ้ไม่ใช่ แล้วก็1แล้วก็1 2 3อันไหนนะอันนี้ อ่ะฮะแล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้อันนี้ โอ้ยอีกแล้ว ชีวิต อุตส่าห์ผ่านมาได้ double jump น่าจะช่วยได้ อ๋อ double jump ตีลังกาได้ ฟุบปุ๊บโอ้โอเค โอเคใช้เป็นแล้ว ใช้เป็นแล้ว มันต้องแบบมันต้องมาอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ แฮกเกอร์แน่เลยเนี่ย วิ่งเข้าห้องก่อนชนะอันนี้ ไม่ต้องรวมเพื่อน ไม่ต้องนับรวมอันไหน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  อันไหนเบคอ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 น เบคอน เรา warp ไปตรงนู้นได้ไหม warp ไม่ได้ เสียดายมากเลย เพื่อนไปอยู่ข้างนอกเดี๋ยวก็ตกนะ <laughs> ไปวิ่งอยู่ข้างนอกเดี๋ยวก็ตก แล้วก็ตกจริงด้วย ปึ๊บกระโดดไปหาเพื่อนดีกว่า ไปหาเพื่อนดีกว่าสวัสดีเพื่อน ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนปึ๊บ <laughs> ข้างบนมีตรงนู้นอยู่มีตรงนู้นอยู่ ยังมีตรงนี้อยู่มีตรงนี้อยู่ อ่ะฮะยังมีตรงนี้อยู่อีกคนหนึ่ง ตรงนี้คนหนึ่ง ว้าล่วงจะได้ ตัดทางให้หมดตัดทางให้หมด ตัดทางให้หมดล่วงให้หมดล่วงให้หมดเย้ เอาละครับเกมนี้แหละครับ เกมนี้แหละครับที่ทุกคนใครเป็นใครเป็นใครเป็นข้างล่างเป็น2คน2คนข้างล่าง9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาเรียบร้อย2คนเลยต่อไปผมแน่เลย อ่ะฮะจริงด้วย ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เรา double jump โอ้ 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 ไปไหนไปไหน ฝากไว้ให้คิดเพื่อน เพื่อนไปทางนี้แล้วเพื่อนเพื่อนมานี่เร็ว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 ใครอีกใครอีกใครเป็นใครเป็นเบคอนนี่ไหมเบคอนเป็นข้างล่าง <laughs> หมดเวลา ครบอย่าง3รอบครบแล้ว เย้ ต่อไปต่อไป เอาละครับนี่แหละครับอ๋อ อ๋อ เอากระโดดได้เลยเหรอ อ๋อกระโดดได้เลย อ๋อไม่รู้ อ๋อเพื่อนตกไปแล้วครับ <laughs> อ่าอ่า อ่า อ่าสุดท้ายนิดเดียวโอ้เกมกระจกนี่ ตลอดเลย <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยมาถึงแล้วมาถึงแล้ว มาถึงแล้ว เย้เอา ถึงแล้วมาถึงแล้ว <laughs> ใช่ไหมถึงแล้วครับผมมาถึงแล้วครับผม <laughs> ในที่สุดผมก็มาถึงจนได้มันต้องใช้อย่างนี้มันต้องใช้อย่างนี้ เบคอนเราช่วยไม่ได้นะเรียบร้อยเพื่อนตกไปแล้วแต่เหมือนเพื่อนจะชุบมา เพื่อนจะชุบไหม เพื่อนจะชุบชีวิตไหมชุบเพื่อนชุบชีวิต เร็วเพื่อนเร็ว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  <laughs> เพื่อนยอมแพ้เถอะเพื่อน เราวนอยู่ตรงนี้ 2-3 รอบแล้วเพื่อนชุบไหม เพื่อนชุบแน่เลยอะ โอ้พังหมดเลยเรียบร้อยครับผม <laughs> ในที่สุดผมก็ชนะเย้ได้มา 22,000 ได้เงินน้อยจังเลยตรงนี้10 ล้านเลยนะ ตรงนี้เขียน10 ล้านนะขอ10 ล้านครับ